มันเนี่ยสิพามาเบิงแปลงผักคุณแม่กระถิน คุณแม่ไปอยู่คุณแม่ไป ขายของอยู่
ของไอ้ร่มเขียวกุมภาวะเป็นตั้งชื่อว่าร่มเขียวอันนี้ปากกาขาว
นี่เขามาชมผักเพิ่นเลย นี่เบิ่งอันนี้หอมสดหอมสด อันนี้ผักอิหยังกับพ่อนี่
ไหน
นี่
ผักกาดขาวห่อพันนัก
ผักกาดขาวหอ
พันใหญ่นะ
พันหนักพันใหญ่กำลังหอ
อันนี้
ป้าติเถอะ
อันนี้ขายถูกอันนี้ก็ขายแล้วเห็นไหมถิ่นตาขายแล้วตัวนี้
พะนะ
เนี่ย
อันนี้ตัดขายแล้วบ่
นี่ตาขายอันนี้แต้ม
ขายได้บ่นี่
อะ
ขายได้บ่
ได้
จากเศร้าเนี่ยเป็นหยัง
เออเอารถเด็ดเอารถ ไปหาดูให้
นี่ จากเศร้าเนี่ย
เออเดี๋ยว
เอาลำใหญ่ๆ
อ่าหาเลือกเอา
จะไปพัด แซ่บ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 เบิ้งคะน้าอันนี้จะเป็นคะน้าเห็ดหอม
ตะกี้มันเป็นหลุมไว้ให้ควายนอน
แต่ มันเป็นผักเป็นผักอยู่เนาะ คะน้าเห็ดหอมคะน้าเห็ดหอมโค่นเขาพุ่นน่ะพาติโต ของเขาบ่ทันได้กินง่ายดอก <laughs> กินของเพิ่นก่อนพุ่นน่ะอ้ายคะน้าเห็ดหอมเพิ่น แปลงแปลงอันนี้จะเป็นสลัดแก้ว สลัดแก้วเพิ่นกำลังแต้ม เห็ดโฮมไว้มันแดดร้อน พุ่นน่ะ อ้าติโตผักเพิ่นคือมางามแท้ เพิ่นน่ะอันนี้จะเป็นผักกระจ้อนนี่กระจ้อนมันก็ตัดไปขายเนี่ยแล้วนี่ตรงนี้ เพิ่นน่ะบ้าติโตนี่ ก็จะมีแมงมีหยังจักน้อยนี่ นี่จ้ะ ปลอดสารพิษปลอดสารพิษเพิ่นใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ ส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปอันนี้คะน้าเห็ดหอมคะน้าเห็ดหอมนี่คะน้าเห็ดหอมนี่จะเป็นรุ่นน้อย รุ่นหนุ่มก็มีนี่จะเป็นรุ่นหนุ่มคะน้าเห็ดหอมนี่จะเป็นรุ่นหนุ่มเป็นรุ่นเป็นรุ่น ตัดขายเป็นรุ่นไปเป็นนะ กำลังใหญ่เลย คะน้าเห็ดหอม นี่นี่นี่ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีดอกตะนอตะนอนี่ เขาเรียกว่าคะน้าเห็ดหอม อันนี้จะเป็นผักชี ผักชีลาว พูดนะกะหล่ำก็มี กะหล่ำเพิ่นก็มี พ่อเพิ่นกำลัง เด็ดผักของอยู่ พี่ดา โอ้พูดนะแปลงผัก มาชมมาชมจ้ามาชม <coughs> อันนี้ผักซี่ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งก็งามงาม เขียวอ้วรั่วเขาเอิ้นเขียวอ้วรั่วเต อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำหัว กะหล่ำหัว นี่เฮามา ทายยามกลางเว้นมันก็เลยสิเหี่ยวจักหน่อยบ่ได้มายามกลางตอนเช้าปาดหัวนี่ หัวนี่แม่ปาดติโถ ปะนะ ป๊าดสะอ่อน ถ้ามากลางเว้นมันสิ เหี่ยวจักหน่อยต้องมาตอนเช้า นี่เด้อจ้านี่เห็นบ่มีแต่หัวใหญ่ๆ เพิ่นน่ะ ผักเพิ่น ต้องปลูกห่างกันจักหน่อย อันนี้จะเป็นสวน สวนกะหล่ำนี่ กะหล่ำ เบิ่งเวลาเบิ่งจังสีมันก็สีงามๆจักหน่อยเพิ่นน่ะเห็นแต่หัว สวยงามสวยงาม สวยงามอารามแท้พุ่นน่ะเขียว เฮ้ยงามอีหลีพุ่นน่ะ
อยู่ในสวนก็รีบล็อกโคลี่
อยู่สวนอยู่ในบ้าน
จ้าเริ่มตัด อ่าในบ้านอยู่ที่ถนนนี่นะที่ดูเลย
นะโอ้อยู่นี่
เลยคอกควายไปเลยเห็นไหม
อันนี้แนวขั้นสมมันบ่นี่
ในซีเมนต์ครับผม
นี่แนวขั้นสมผักกาดเขียวใหญ่นี่
กาเขียวใหญ่
จักหน่อยก็ได้นี่ เด้อแนวมันให้
ยกต้นหอมไปกินมีบ่ต้นหอมในบ้าน
ต้นหอมมีอยู่ นะ
ไปเลย
ยามกลางเว้นมันจะร้อนเนาะ
โอ้แม่น
หอม นั่งเทือดินมันก็บ่อันอมมันน้ำไว้แม่นบ่มันร้อนหลาย
แม่น ต้นประธานแม่น
นะ
ต้องอาศัยเพียง แต่ว่าอากาศเปลี่ยนเร็วๆเนาะ
แม่นทั้งร้อนทั้งหนาวทั้ง สารพัดสามฤดู
คนยัง
พุ่นน่ะเบิ่งผักมุงเพิ่น
รับเลย นะตลาดแดดร้อนหลาย
กะหล่ำเบิ่งอันไกลๆนี่งามๆเบิ่งโซนทางพู้นมันสิเป็นโซนกะหล่ำเลย
แม่เดี๋ยวจะร้อน
นะ
กำลังแก้วตามหลักถ้าอากาศเย็นๆแล้วมันงามดีเลย
งามงามไว้พร้อมไอ้หยังคือเป็นจั่งซี้นี่อิหยังมาเคลียร์
คือ นี่มันหัวจะโป่งใบด้วยชมพู่เนี่ยทำมาแรกๆนี่ทีนี้
นี่จะเป็นมะเขือเทศ
มันกำลังโป่ง
มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ได้เก็บหลายรุ่นแล้วนี่บางซ่องนี่มันบ่นี่พ่อ
บ่
หึ
กำลังน้อย
ก็ท่านได้เก็บแต่
แมน อาศัยว่าต้นไม้มาปลูกเขาก็ได้เบิ่งต้นไม้นำนะนี่เนาะ
พะ งามงามเพิ่นนะ
ว่าตั้งเป้าไว้
มะเขือเลนเพิ่นพุ่นนะ
ตั้งไว้ให้มัน เอาชมพู่มาปลูกให้มัน ก็อยู่ในบ้าน
ใส่ต้นชมพู่บ่นี่เห็นชมพู่
ต้นชมพู่บ่ะมันแม่นหมดเลยส้มส้มคอไปเนี่ยต้น
นั่นเตะ คว้าไว้น่ะอันนี้จะเป็นสลัดแก้ว
แมน ต้นชมพู่ คอไปต้นชมพู่หมดเลยถอนเอง
โอ้กำลังแตกใบ
ครับ อันนี้
ถ้าเฮาบ่คุ้มไว้นี่โอ้โห
อันที่ตาย นี่บักหน่อย
แมงกินใบเบิด
แมงกินอันนี้มันออกใหม่มาใบ
นี่ โอ้กำลังงาม
แมน
ถ้าปลูกในบ้านก็บ่ค่อยมีแมงเนาะ
แมน
ถ้าปลูกใน หัวในสวนคือจังหน้านี่มันก็แมงหลายพุ่นน่ะ
แต่ว่าให้รอให้รอใบให้รอใบมันแก่ๆไปเลย แล้วค่อยเปิดทีเดียว
ให้มันแข็งแรงก่อนนี่ก่อน
แมน อันนี้กับปลูกไว้ซื้อเมื่อหน้าก็จะได้หาเสามาใส่เพิ่มอีกได้แค่มังกร
นะ
นี่ส้มโอ
แก้วมังกรเพิ่นก็มี
ทองดีเอามาปลูกไว้สลับกัน
พุ่นน่ะ
กำลังแตกยอด โอ้โหกับเจ็ดแปดต้นนี่นะ
ส้มโอส้มโอท้องดี
เออ
ว่าเอาอ่ะทับทิมสยามมาปลูกน้ำ
บอกกันนะนี่เอาของเจ้าของ หนึ่งเออของเจ้าของเพราะว่ามันก็แซ่บดีๆเนี่ย
ทับทิมสยาม สีแดงไหม
อันนี้แซ่บดีๆเนี่ยของเจ้าของเนี่ยมันไม่คุยเนี่ย
แซ่บ
ขนาดตัดออกจากต้นนี่คือกินได้เลยอ่ะ
แต่
ไม่ต้องรอให้มันลืมต้นอ่ะ
มาน้อย
นะ ต้องรอให้มันลืมต้น นี่ปลูกทิ้งไว้ซื้อว่า
นี่เจ้าของสวน
มันหลายโพดแก้วมังกรมาใส่ใส่ไว้ซื้อเมื่อหน้าเขามีทุนแล้วใส่ซื้อเสามาใส่
ซื้อเสาเฮ็ดเป็นดีๆเลยเห็นบ่
แมน
เป็นโซนเป็นโซนเลย
อันนี้ สานี่มันขุดใหม่อยู่มันยังเฮ็ดอย่างบ่ได้สานี่นะมันขุด
บักเขียบ มันเป็นแห้งๆเนาะ
มันเป็นนิดเอียด
เป็นเอียด
แมนปลูกได้คือแบบข้าว
บักเขียบเพิ่นก็มีเขียบหยังนี่พ่อพันธุ์หยังนี่
ฮะ
พันธุ์หยังมาเขียบ
มะเขียบพันหนัง
พันธุ์หนัง
ช่วงนี้มีแต่ใบหล่นหมดแล้วมะเขียบกำลังเพาะไว้อยู่
ต้องรอช่วงนั้นเนาะ
แมนกำลังเพาะกำลังเพาะไว้เรื่อยๆปีนี้กาวสัก
ช่วงฝนก่อน สวนผัก
พันต้นนั่นแหละเพาะไว้จะมาซื้อเพื่ออยากซื้อ กำลังเริ่มเพาะ